ทำไมพระต้องเดินธุดงค์ เดินไปเพื่ออะไร แท้จริง การออกเดินธุดงค์ก็เพื่อแสวงหาที่เงียบสงัดปลีกวิเวกเพื่อทำสมาธิบำเพ็ญสมณธรรมแล้วก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ติดในสถานที่นั้น บางทีการเปลี่ยนบรรยากาศ อาจทำให้การทำสมาธิได้ดีขึ้น และถือโอกาส ไปโปรดญาติโยมให้ญาติโยมได้ทำบุญ และปฏิบัติธรรม กับพระธุดงค์ไปด้วย เสร็จแล้ว ก็จาริกต่อไปเปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ พระมหากัสสปะ ได้รับการยกย่องเป็นผู้เลิศในทางผู้ทรงธุดงค์เพราะท่านมีปกติสมาทานธุดงค์3 ประการอย่างเคร่งครัดคือ 1. ถือการนุ่งห่มบังสกุลเป็นวัตร 2. ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร 3. ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร ด้วยถือธุดงค์อย่างเคร่งครัด การเผยแผ่ จึงไปในทางแบบอย่างที่ดีของคนรุ่นหลังมากกว่าการแสดงธรรม ท่านมหากัสสปะ ได้แสดงคุณแห่ง การถือธุดงค์ แก่พระศาสดา2 ประการคือ 1. การอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน 2. เพื่ออนุเคราะห์คนรุ่นหลังจะได้ถือปฏิบัติตาม หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายวัดป่าท่านก็เป็นพระธุดงค์ที่ชอบถือการอยู่ป่าเป็นวัตรธุดงค์ไปตามป่าเขาไม่ติดถิ่นที่อยู่อาศัยไปองค์เดียว ส่วนปัจจุบันนี้ก็มีหลวงตาบุญชื่นที่ตั้งจิตอธิษฐานเดินธุดงค์สร้างบารมีเดินตามรอยของหลวงปู่มั่น และ สืบทอด อายุพระพุทธศาสนาต่อไป กราบอนุโมทนาบุญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธและคณะสงฆ์ จากธรรมอุทยาน ดงยางจังหวัดศรีสะเกษ สาธุ สาธุ สาธุ
กระหึ่มและกึกก้อง คือเสียงกลองธรรมเภรี เหล่า